ผู้เล่นใหม่เริ่มต้นยังไงควรใช้อาวุธและ perk ยังไงบ้างคลิปนี้คำตอบครับไปดูโอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันใน Hunty Zombie นะครับและวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับว่าควรใช้ weapon อะไรใช้ perk อะไรและใช้ trait อะไรดีมีอะไรดีบ้างนะครับมีอะไรที่เก่งๆบ้างนะครับผมแล้วก็พวกเรื่องเพชรต่างๆผมจะแนะนำให้หมดเลยแล้วกันนะครับโอเคซึ่งอย่างแรกนะครับทุกคนเข้ามาเนี่ยครับก็ผมให้ใส่โค้ดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับก็โค้ดเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ของพอสมควรเลยนะแต่ว่าโค้ดช่วงแรกๆนะครับจะหมดอายุไปหมดแล้วนะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะตอนนี้เหลือแค่สี่โค้ดเท่านั้นนะครับโอเคก็เราไปดูที่ weapon กันเลยนะครับไปซึ่ง weapon ที่ผมแนะนำนะครับนี่ครับเราผู้เล่นใหม่นะกีตาร์นะครับผมดีนะครับกีตาร์นี่คือดีมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปสักพักแล้วแบบอยากจะเปลี่ยนจากกีตาร์เป็นอย่างอื่นก็แนะนำให้เป็น Great Sword หรือคาตานะนะครับแต่ว่าแนะนำเป็น Great Sword ดีนะครับผม Great Sword เนี่ยโกงมากๆนะครับดีที่สุดแล้วนะครับในเกมนะตอนนี้นะครับทั้ง skill เขาตีแรงแล้วก็มี Full เอ โอ อี stun ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโกงมากๆสำหรับ Great Sword ซึ่งก็ถ้าเป็นไปได้ก็หามาใช้นะครับ Great Sword แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยก็ใช้กีตาร์ไปก่อนก็ได้นะครับแต่จริงถ้าพูดจริงๆเนี่ยครับทุกอาวุธเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ทุกอันนะครับว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็แนะนำเป็นกีตาร์ก่อนละกันโอเคก็ไปกันต่อที่ perk นี่ครับผมโอ้ perk ต้องกดในนี้นี่ครับ ยู ไอ ตรงนี้นะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับ perk โอเคมาก็ perk นะครับจะมี Rare Epic Legend และ Mythical นะครับผมซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเป็น Critical นะครับถ้าเกิดว่าเอา Legendary ได้นะครับแนะนำเป็น Critical นะคือถ้าไม่มีเนี่ยก็ใช้อะไรก็ได้ไปก่อนนะครับแนะนำก็ถ้าเกิดเป็น Epic ก็เอา Healer มาก็ได้เราจะได้ heal นะครับส่วน Flame เนี่ยจะทำให้ซอมบี้ที่เราตีไปเนี่ยติดโดนเผาไหม้นะครับก็จะเป็น damage น้อยๆนะครับแต่ว่าโดนเป็น dot damage นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าแนะนำก็เอาเป็น Critical นะครับ Critical เนี่ยดีสุดใน Legendary นะครับและ Mythic เนี่ยก็ Vampire นะครับแต่ผมมองว่า Vampire เนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเอา Critical ไปเนี่ยคุ้มกว่านะครับคือ Critical เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้เราโดยตรงเลยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ Undead เนี่ยจะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับแล้วก็ skill เนี่ยลด cooldown นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมสุ่มเอา Critical หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า Critical เนี่ยดีมากๆเลยนะ โอเคนั่นแหละครับทีเดียวได้ <laughs> โอเคขอบคุณเกมนะครับก็ต่อไปเราไปที่ trait แล้วกันนะครับ trait ผมจะอธิบาย trait ทุกอันในเกมด้วยแล้วกันนะครับเราจะได้เข้าใจกันนะว่าอ่าบางทีเนี่ยบางอาวุธเราอาจจะเหมาะกับอันนู้นมากกว่าอันนี้มากกว่าอะไรอย่างงี้นะครับอันแรกนะครับ power ชื่อก็ตามตัวเลยนะครับผม power พลังนะครับก็จะเพิ่ม damage นะครับระดับที่หนึ่งเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ และระดับที่สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ต่อไป agility นะครับผม agility ก็ประมาณว่าความคล่องแคล่วว่องไวอะไรวันนี้ก็คือจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับผมขั้นที่หนึ่งก็ สองเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สอง สี่เปอร์เซ็นต์ และขั้นที่สาม หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่า power เนี่ยดีเลยนะครับต่อไปโฟกัสอันนี้ดีเหมือนกันนะครับ โฟกัสเนี่ยมันจะเพิ่ม skill damage นั่นเองนะครับ ขั้นที่ หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ขั้นที่ สอง สิบเปอร์เซ็นต์และขั้นที่ สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ต่อไป Intelligence นี่ครับ สี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ดีนะครับผมไม่ต้องไปใช้นะครับ มันจะเพิ่ม สิบ อี เอ็กซ์ พี ต่อการฆ่ามอน หนึ่ง ตัวนะครับ แค่นั้นเลย ต่อไป Fortune อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าอยากใช้หรือไม่อยากใช้นะครับ แต่ตัวผมก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ามันเพิ่มแค่ตังค์ที่ได้จากซอมบี้นั่นเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสที่ซอมบี้เนี่ยจะ drop ทองนั่นเองนะครับ แค่นั้นเลย
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Anime Ranger X Anime Vanguard Allied Crossover Blox Fruits บริการรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีสินค้า map อื่นอีกเพียบ หากสนใจกดเข้าลิงก์ใต้ description ได้เลย
ต่อไป Beast อันนี้ดีมากนะครับดีเกือบสุดในเกมนะครับเพราะว่าดีกว่าก็คือ Prodigy อ่ะ Beast ก็คือเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มความเร็วในการโจมตี สองเปอร์เซ็นต์นะครับโอกาสได้ก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ดีนะครับใช้ได้เลยนะสำหรับใครที่สุ่มได้ แล้ว trait เนี่ยยังไม่เยอะนะครับยังไม่ต้องขยับไป Prodigy นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ trait เหลือก็ขยับไป Prodigy เลยนะครับซึ่ง Prodigy เนี่ยเขาก็จะเพิ่ม damage ให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack Speed อีก หกเปอร์เซ็นต์และ Skill Damage เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ครบเครื่องมากๆนะครับ เหมือนเอาโฟกัสกับ Power มาบวกกันนะครับ ไม่ดิ มันคือเอาทุก trait มารวมกันนะครับเนี่ย Power Agility Focus เพิ่มทุก trait นะครับผมเอามารวมกัน แถมสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นี่ครับ โอ้โห ครบเครื่องมากๆสำหรับ Prodigy มันก็หมายความว่าจะทำให้เราเนี่ยพลิ้วขึ้นแน่นอนนะครับ โอเค ก็มาทันนี้ละกันสำหรับ trait นะครับ ต่อไปเรื่องสุดท้ายที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับผม pet อ่าส่วนก็จะแนะนำหลักๆที่ควรใช้ละกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้ามังกรเนี่ยระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์และเจ้าผีเสื้อหรือเปล่าระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ดีนะครับผม <laughs> สำหรับสำหรับการใช้ในการเพิ่มพลังเรานั่นเองนะครับ ซึ่งหมายความว่าตัวอื่นๆเนี่ยเช่นหมูหมากาไก่เนี่ยเอ่อมันดีกว่านะครับเพราะว่ามันเพิ่ม stat โดยตรงให้เรานะครับแต่ว่ามังกรผีเสื้อเนี่ยมันเพิ่มแค่ drop rate นะครับผีเสื้อนี่เพิ่ม drop rate อย่างเดียวเลยคือ มันเน้นเอาไว้ใช้แบบเพิ่มของที่เราจะได้จากการเล่นหนึ่งเกมแค่นั้นนะครับมันไม่ได้เพิ่ม skill เพิ่ม damage เรานะครับส่วนมังกรเนี่ยมันก็เพิ่ม drop rate เหมือนกัน แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูที่เราตีไปเนี่ยติดไฟครับอันนี้ก็ยังโอเคนะ ซึ่งก็จะใช้ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำใช้ตัวอื่นคุ้มกว่านะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยซึ่งผมก็แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสัตว์เลี้ยงนี่เลย Ghost Ghost สมชื่อเลยนะ มันทำให้เราเนี่ยวิ่งไวขึ้นแล้วก็เพิ่มเลือดเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์เลยผมเลยว่าดีมากเลยนะสำหรับ Ghost เนี่ยมันคือ Pig กับ Crocodile รวมกันนะครับก็คือ rare สองอันเนี้ยรวมกันกลายเป็น Ghost ก็ดีเลยนะครับผมเป็นระดับ epic ที่ดีที่สุดแล้วผมว่าแล้วก็ต่อไป Shark นะครับอันนี้ก็ดีเช่นกันดีเลยแหละควรจะใช้นะครับ Shark เนี่ยความสามารถมันคือเวลาตีนะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เราเนี่ยได้รับ regeneration เป็นเวลา สาม วิ โคตรดี อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลาเราแบบตีซอมบี้อยู่แล้ว อุ๊ย เลือดน้อยอะไรเงี้ย ก็ตีถอย ตีถอย ตีถอย จนได้ regeneration ให้เพิ่มเลือดเราได้เนี่ย ดีมากๆเลย ส่วนต่อไปนะครับ Tiger อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการในโอกาสที่ตีศัตรูแล้วศัตรูเนี่ยติดเลือดไหลนะครับ คือมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประเด็นคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน้อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราตีซอมบี้เนี่ย เราตีแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วนะครับ ใช้ skill ใช้อะไรเนี่ยแป๊บเดียวมันตายแล้ว เพราะงั้นผมเลยมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นในโหมด hard หรือว่าโหมด nightmare เนี่ย แล้วเลือดมันเยอะเนี่ย โอเค อันเนี้ยคุ้มนะครับ แต่ว่าโหมดธรรมดาเนี่ยไม่ไม่คุ้มเลยนะครับ แต่ว่า Dog อันนี้ก็ <laughs> ไม่คุ้มเนี่ยผมเพิ่ม drop chance แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ drop rate นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะฟาร์มแบบฟาร์มบ้าๆนะครับ ก็แนะนำเป็นมังกรเนี่ย แล้วก็ผีเสื้อนะครับ แค่นั้นเลย สอง ตัวนี้นะครับ ก็ใส่คู่ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบเงินเหลือและสุ่มได้นะครับ แต่ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Ghost เนี่ยตัวนี้แล้วก็ฉลามตัวนี้นะครับ หรืออาจจะเอาเสือไปด้วยก็ได้นะครับ แค่นั้นเลยนะครับสามตัวหลักๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ผมแนะนำนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับผม โอเค แล้วก็มีอะไรให้แนะนำอีก quest นะครับ เรื่อง quest เนี่ยจริงผมมองว่า <laughs> ไม่คุ้มเนี่ยครับเพราะว่าเนี่ยดูสิ่งที่ได้ดีครับ quest เนี่ยเล่นไปก็ตอนนี้ก็ยังไม่คุ้มนะครับ ผมแนะนำก็เล่นเอามันไปก่อนนะครับ หรือว่าไปเก็บของจากในด่านเนี่ยคุ้มกว่านะครับ เนี่ยดูดิ reward ห้าสิบ สองร้อย หนึ่งร้อย สามร้อย คือก่อนจะเก็บได้แต่ละอย่าง และแบบมันเป็น quest ประจำวันนะเนี่ย daily quest เนี่ยรีทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ของได้ได้เนี่ยไม่คุ้มชั่วโมงเลย โอเคครับ ต่อไป achievement อันนี้ก็จะเป็นฉายาต่างๆนะครับ ที่เราสามารถใส่ได้นะครับ ซึ่งวิธีใส่เนี่ยไปที่ item ตรงนี้ แล้วก็ tag ตรงนี้นะครับนี่ก็จะรวบรวมฉายาต่างๆนะครับที่เราสามารถใส่ได้นะครับ ซึ่งถ้ายังไม่มีก็แปลว่ายังใส่ไม่ได้นะครับ แค่นั้นเลย โอเค ก็ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำ quest ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ฉายาต่างๆนั่นเองนะครับก็ผมแนะนำ quest ซอสสักนิดนึงแล้วกันนะจริงผมแนะนำไปแล้ว แต่ว่าก็แนะนำอีกสักรอบก็ได้นะครับว่ามารีวิวเล่นๆนะครับเดี๋ยวดูอ๋อเดี๋ยวก็ไปรีวิวกีตาร์ให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่ากีตาร์เนี่ยโหดเหมือนกันโหดมากเลยนะครับโอเคผมตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมสำหรับกีตาร์เนี่ยก็จะมีสาม skill Z X C นั่นเองนะครับผมอ่าการตีธรรมดาของเขาเนี่ยจะตีอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันจะมีระยะห่างระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยสามารถตีฟรีๆได้เลยนะครับกีตาร์ผมจะบอกว่ามันโกงมากๆเลยนะสำหรับกีตาร์ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลอง skill กันดูนะครับ Echo Blast อันนี้จะเป็น skill ตีไกลนะครับอ่าประมาณนี้ซึ่งมันจะมีระยะของมันเลยครับที่ fix นะครับเราไม่สามารถบังคับระยะได้นะแต่ว่าเราสามารถเล็งได้ ต่อไปว่า skill X Chord Wave skill นี้เป็นการตีเป็น โอ อี วงกว้างอย่างนี้นะครับผม ซึ่งท่านี้บอกเลยว่าแรงมากนะครับ เห็นไหมทุกคนดูการเล่นกีตาร์นะครับผม ตีแบบเว้นระยะห่างเนี่ยโหดมากๆ ต่อไปนะครับ skill C Sonic Rush อันนี้จะพุ่งไปเลยอย่างนี้ อืม แบบนี้เลย โคตรเท่เลยทุกคน ผมว่ากีตาร์เนี่ยเท่สุดในเกมละก็วันนี้ละกันครับสำหรับกีตาร์เพราะว่า ulti ของเขาเนี่ยมันก็คือ Full เอ อี นะครับ เหมือนกับทุก skill ในเกมนั่นเองนะครับ ต่อไปขออนุญาตเปลี่ยนนี่ Great Sword อันนี้ก็ไฮไลท์เหมือนกันนะครับ Great Sword เนี่ยตีไกลมาก นี่ดูดิ ดูดิ ฮึบซอมบี้เนี่ยไม่ถึงตัวแน่นอนนะครับ เราตีแล้วเราถอยเนี่ย อืมอืมอืมโกงมากๆนะครับ คือ damage เนี่ยโอเคเลยนะครับอ่าแต่ผมมองว่า damage เนี่ยมันแอบเบากว่าอาวุธอื่นๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันตีไกลมากนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆ โอเคครับผมต่อไปนะครับมี skill แซด เอ็กซ์ สี่ นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามารีวิวให้แต่ละ skill โอเค ขออนุญาตเคลียร์โอเคไป มาครับผม skill แรก skill Z นะครับ Last Went ไป skill นี้มันก็จะทุบ แบบกลิ้งอย่างนี้ โคตรเท่นะครับผม ใช้เปิดศัตรูได้นะครับ แบบว่ากลิ้งไปใส่เหมือน skill Sonic Rush ของกีตาร์ตะกี้ ต่อไปนะครับ Brutal Quiff อันนี้จะเป็นท่าฟัน อืมอืม สองทีนะครับผมเป็นวงกว้าง ระยะมันโหดนะครับ เอ โอ อี มันโหดนะครับ ต่อไป skill สุดท้าย Vengeful Gut Cry อันนี้เป็น Full เอ โอ อี นะครับ Full เอ โอ อี stun อุ้ยนี่ อืมดูครับแล้วยัง stun อีก อันนี้เนี่ยเก่งที่สุดแล้วเนี่ยครับผมโกงมากๆ ไปไหนไปไหนจะไปไหนเห็นไหมครับทุกคนเวลาตีเนี่ยมันจะมีแอบติด stun เล็กๆน้อยๆด้วย จังหวะกลิ้งเนี่ยมันจะไม่แรงนะครับแต่ว่าจังหวะทุบตอนท้ายเนี่ยแรงนะสำหรับ skill กลิ้งนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับว่าควรใช้ weapon perk และ trait สัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะครับก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับผมใครที่สงสัยแล้วสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยพร้อมตอบทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับช่องผมมี Discord Community สามารถมาหาเพื่อนเล่นเกมนี้หรือว่าเกมไหนก็ได้นะครับผมเข้าไปลิงก์อยู่ใต้ description ได้เลยนะครับ Discord Community ผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วผมไว้เจอกัน บ๊ายบาย
มามาท่อนเด็ด <coughs> เฟียแล้วเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด